มา มาถ่ายนี่ เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่เว้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ยังอย่าดิ้งดิ ตัวใหญ่เว้ย
น้าผมขอเบ็ดหน้าได้ไหมเนี่ย
โอ้ยฝัง
พุกแล้วอ่ะ
มาแล้ว
น้าขายถ่ายคลิปไว้นะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชม
มาแล้ว
ไม้เดียวครับบ่อนี้
โอ้โหไม้เดียวเลย
คันหักเลยครับ
คันหักเลย
สุดยอดครับคันเหล็กของผม
มาแล้ว มาแล้วไม้เดียวเลยตัวใหญ่ด้วย
มาปุ๊บตีปั๊บเลยครับ
ปลายังอยู่ไหม
อยู่น่าจะอยู่ครับ อายา มาไหมวะ
ปลาอยู่ไหม
ร้องเลยนะเนี่ยถ้าปลาไม่อยู่อ่ะ ใช่ปะ กลับ สายใหญ่นะ ไปเดี๋ยวผมจับ
ดีนะสายแน่น ปลาอยู่ไหมเดี๋ยวไปก่อน
ผมไม่มีเบ็ดใช้แน่ๆ
โอ้มึงตัวใหญ่เบิ้งเลย ตัวใหญ่เบ้งเลย
จับเลยนะ
โอ้โห โอ้โหใหญ่เบ้งเลย น่าจะมี2 โลโอ้โห
ไหนอะ
นี่ไง
วัดคันผมหักเลยนะ ต้มทำห่อหมกแน่
โอ้โหดูดิ
ไอชาติเอ้ยเบ็ดกู
คุ้มเลยแหละ อุ้ย
ไอชาติ
โอ้โหตัวนี้
ผมไม่มีเบ็ดใช้
เกือบ 2 โลตัวนี้ อ้วนตุ๊บเลยถ่ายรูปไปให้แม่ดู
เบ็ดหักแล้วก็เดี๋ยวถือเบ็ดด้วย
ปลาติดอยู่นิดเดียว
ฮะ
ปลาติดนิดเดียว
เนาะ
เหยื่อติดนิดเดียว โอ้โห สภาพ
คันหักครับ
นี่ฮะตัวเล็กได้มาแล้ว เจ้าถิ่นคันหายไปกลายเป็น3ท่อน
แต้มแรกครับ
ตัวนี้น่าจะ มีเกือบ2ครับตัวนี้โลกว่า เขาฟอกกี1นะครับนี่ <laughs> ไม้เดียวเลย
ไม้เดียวคันหักเลย
ใหญ่กว่าขาอีก <laughs> ร้อยจริงๆปลาตัวแรกในชีวิตระวัง ระวังสะบัดนะ ปลาตัวแรกในชีวิตเอาคีมือ
ได้แล้วครับ
โอ้โห เดี๋ยวถ่ายรูปหล่อๆให้หน่อย